สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ 26 เดือนสิงหาคมนะครับ ใครที่กำลังมองหาบริการห้อง Signal ทองคำสกุลเงินตัวใหม่ เรามี Line ID ตัวใหม่แล้วนะ ชื่อว่า JJ Go Signal นักลงทุนสามารถแอด Line ID ตัวใหม่ของเรามาได้เลยนะครับ VT Market กับโปรโมชั่นใหม่ใครสนใจก็สามารถที่จะเข้ามาดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ได้เลย We Trade Interest We Trade ครับกับโบรกเกอร์ที่ฟรี swap ทองคำและ Silver ทุกประเภทบัญชีค่า spread ถูกด้วยที่สำคัญมาจากอังกฤษเลยนะครับ FX Pro เทรดไลกับโปรครับเทรดกับโบรกเกอร์อันดับหนึ่งของโลกได้แล้วในวันนี้ FX Pro เทรดไลกับโปร Forex for you ครับนักทุนชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์ IB ของนักทุนในวันนี้จะได้รับทันทีครับ 50 US ดอลลาร์ XM กับโปรโมชั่นประจำเดือนของเขาโบนัสเงินฝาก 100% สูงสุด 500 เหรียญด้วยกันนะครับ สวัสดีนักลงทุนครับเราพานักลงทุนมาดูข่าวที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจก่อนเลยนะครับทุกท่านครับ จีนประกาศมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่ม 1 ล้านล้านหยวนหวังลดผลกระทบล็อกดาวน์รวมไปถึงวิกฤตอสังหาสำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานเมื่อวันที่ 25 สิงหาคมนะครับว่ารัฐบาลจีนเนี่ยประกาศเพิ่มมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอีก 1 ล้านล้านหยวนหรือว่าราว 1.46 แสนล้านดอลลาร์เพื่อหนุนการเติบโตของเศรษฐกิจและก็ควบคุมผลกระทบจากการล็อกดาวน์ซ้ำแล้วซ้ำเล่ารวมไปถึงวิกฤตตลาดอสังหาริมทรัพย์มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งคณะรัฐมนตรีจีนออกแถลงการล่าสุดนี้ครอบคลุมไปถึงการจัดสรรเงินทุนมูลค่า 3 แสนล้านดอลลาร์ให้กับธนาคารนโยบายของรัฐเพื่อให้ธนาคารเหล่านี้นำเงินไปลงทุนในโครงการโครงสร้างพื้นฐานและก็การจัดสรรเงินให้กับรัฐบาลท้องถิ่นมูลค่ารวม 5 แสนล้านหยวนเพื่อใช้ในการออกพันธบัตรพิเศษครับ ในการประชุมที่มีนายกรัฐมนตรีหลี่เค่อเฉียงเป็นประธานคณะรัฐมนตรีได้ให้คำมั่นว่าจะใช้เครื่องมือทุกด้านที่มีอยู่เพื่อรักษาระดับนโยบายที่สมเหตุสมผลในเวลาที่เหมาะสมในเวลาเดียวกันครับคณะรัฐมนตรีกล่าวว่าเศรษฐกิจเนี่ยจะไม่ถูกกระตุ้นด้วยมาตรการกระตุ้นที่มากเกินไปโดยย้ำถึงจุดยืนที่ค่อนข้างระมัดระวังของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในปีนี้ทั้งนี้นะครับการที่จีนยังคงใช้มาตรการล็อกดาวน์เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และการทรุดตัวลงของตลาดอสังหาริมทรัพย์เป็นเวลานานนับปีได้ส่งผลกระทบให้เศรษฐกิจจีนชะลอตัวลงและก็อาจจะทำให้รัฐบาลจีนเนี่ยพลาดเป้าการผลักดันเศรษฐกิจให้เติบโต 5.5% ในปีนี้ครับ พอเราพูดถึงนะครับนักลงทุนครับในส่วนของตัวเศรษฐกิจจีนเนี่ยก็มาดูอีกข่าวหนึ่งดีกว่าครับเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์รัฐบาลปักกิ่งก็มีการเร่งแก้ไขปัญหาธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่กำลังกับเผชิญกับปัญหาด้านการเงินนะฮะหลายโครงการเลยต้องหยุดกระทันหันเพราะว่าขาดเงินทุนล่าสุดเนี่ยทางการก็ประกาศว่าจะจัดหาเงินกู้พิเศษให้จำนวน 2.9 หมื่นล้านดอลลาร์เพื่อช่วยเหลือบรรดาบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่กำลังมีปัญหาด้านสภาพคล่อง รัฐบาลจีนเตรียมจัดหาเงินกู้พิเศษมูลค่า 2 แสนล้านหยวนให้กับบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่กำลังเผชิญกับปัญหาด้านการเงินเพื่อสร้างความมั่นใจว่าโครงการสร้างที่อยู่อาศัยซึ่งหยุดชะงักในช่วงที่ผ่านมานั้นจะสามารถเดินหน้าต่อไปและก็สามารถส่งมอบให้กับบรรดาผู้ซื้อ เว็บไซต์สำนักข่าวบลูมเบิร์กนะครับรายงานโดยอ้างแหล่งข่าวว่าธนาคารกลางและก็กระทรวงการคลังของจีนเนี่ยจะจัดหาเงินกู้ดังกล่าวผ่านธนาคารนโยบายหรือว่า Policy Bank เช่นธนาคาร China Development และก็ธนาคาร Agricultural Development Bank of China โดยเงินกู้พิเศษนี้จะอนุญาตให้ใช้สำหรับโครงการที่อยู่อาศัยที่มีการจองซื้อแล้วแต่ว่ายังก่อสร้างไม่เสร็จ คือตอนนี้ปัญหาเกิดจากอะไรครับต้องย้อนกลับไปคุยกันแบบนี้ปัญหาเกิดจากคนเริ่มไม่มีความเชื่อมั่นแล้วว่าเมื่อจ่ายเงินผ่อนต่อไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยโครงการพวกนี้เนี่ยมันจะสร้างเสร็จจริงหรือเปล่าเขาก็เลยต้องให้เงินกู้กับบริษัทอะไรนะครับที่มีคนจองแล้วนะครับนักทุนจะได้สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนนะสภาพคล่องก็มีโอกาสที่จะไหลโฟลกลับมาเหมือนกันตรงนี้ก็เอาใจช่วยนะครับยังไงติดตามกันต่อไปครับสถานการณ์ยังมีความไม่แน่นอนสูงอาจจะส่งผลกระทบต่อตลาด Forex ของเราในอนาคตได้แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ค่อยมีผลอะไรมากมายนะครับขอบคุณครับ